ของการงาน ชาวลัคนาราศีตุล การงานในเดือนสิงหาคมจะโดดเด่นเป็นสง่า และตัวคุณเองจะต้องลุยกับการงานตั้งแต่วันที่แปดสิงหาคมเป็นต้นไปลุยแล้วสำเร็จ
อืม
สมัครงานแล้วได้งาน งานในเรื่องงานบริการติดต่องานที่เกี่ยวข้องกับงานของสวยของงามธุรกิจการซื้อมาขายไปคนไลฟ์สดขายของธุรกิจต่างๆในสื่อโซเชียลนะดารานักแสดงบันเทิงโดดเด่น
อืม
ดวงชะตาของชาวราศีตุลงานรุ่งในเดือนสิงหาคมฟันธง สุดกำลัง
อืม
สำเร็จแน่นอน เดี๋ยวราศีตุลชอบของสวยงาม
อืม ครับ
คนเกิดราศีตุลดาวอะไรเป็นดาวประจำตัว
ดาวศุกร์ครับ
ดาวศุกร์ดาวศุกร์มีความหมายถึง
ครับ ก็เรื่องของความรักดนตรี
ดนตรีศิลปะความสวยความงามอิสระเสรี
ครับ การเงิน
นะครับการเงินนะเพราะฉะนั้น
อ่า
เห็นได้ชัดคนลัคนาราศีตุลเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงหาการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆบ้านข้าวของปรับเปลี่ยน
ครับ ครับ
นะอะไรที่พอทำได้คุณเอาตามฐานะตามกำลังของคุณก็แล้วกันนะแต่คนราศีตุลเนี่ยงานมันรุ่งโรจน์เพราะก็ต้องลุยต้องเปิดตัวนะครับเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ท่านจะสามารถได้มีมงคลบูชาสิ่งที่เป็นมงคลและประกอบกิจทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเรื่องการเงินดาวการเงินโคจรเป็นมรณะรายจ่ายเยอะหน่อย
อืม อืม ครับ อืม ครับ
ตั้งแต่วันที่เก้าสิงหาคมดาวการเงินเป็นมรณะ
ก็ได้มาก็จ่ายไปนะอาจารย์
เป็นช่วงที่จ่ายแน่นอน
อ่า ครับ
แล้วที่สำคัญคือเรื่องของการเงินเนี่ยอย่าให้ใครยืมเงิน
อืม
เดือนสิงหาคม
อืม
เดือนสิงหาคมห้ามให้ใครยืมเงิน
ครับ
แล้วถ้าเกิดจะได้เงินบ้างไหมมีจากทางไหนจากทางลับๆจากทางที่ไม่เคยได้
อืม ครับ ครับ
เอาของเก่าออกมาขายที่ไม่เคยขาย
อืม
เอาเอาเนี่ยหรือเป็นของพิเศษหรือทำการที่รูปแบบที่แปลกใหม่
อือฮึ
เช่นไลฟ์สดกลางวันก็มาไลฟ์สดกลางคืน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนชีวิตและจะมีโอกาสได้เงิน
อืม
ในช่องทางใหม่ๆ
ครับ
ต่างประเทศแต่มรณะต่างประเทศใช่ไหม
อ่า ครับ
ทำการค้าขายกับ Shopee นะกับอะไรนะ
กับ Lazada
Lazada นะเนี่ยต่างประเทศดีนะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรักดาวความรักก็เป็นมรณะ
อืม ครับ
ดาวคู่เป็นมรณะแปลว่าจะห่างจากคู่สักระยะไม่ค่อยมีเวลา
อืม ครับ
งานยุ่ง
มุ่งงาน อ่า ครับ มุ่งงานทำงานหาเงิน มันเป็นเรื่องปกตินะอาจารย์นะ
ถ้าพูดถึงเรื่องสมรรถภาพทางเพศคนราศีตุลนะ
ครับ
สมรรถภาพทางเพศของชาวราศีตุลประจำเดือนสิงหาคมเสื่อม
นะ
เสื่อมฟันธง ไหนต้องดูหน้าแล้วสมรรถภาพสมรรถภาพทางกล้องจับสมรรถภาพทางเพศเสื่อม <laughs> ถ้าสมรรถภาพทางเพศดี
โอ้
<laughs> โอ้โหถนัดนะเพราะนั้นเนี่ยคนเกิดราศีตุลก็ปรงชีวิตครับมันธรรมดาเรื่องกามนะธรรมดามันหมดกำลังนะผมก็อายุมากก็คงจะบางทีมันแผ่วมานานแล้วนะ
ครับ อืม ครับ อ๋อเหรอครับยอมรับนะฮะ
แผ่ว ยอมรับสภาพนะ
อ่า นี่อาจารย์ยอมรับแล้ว
ยอมรับดีกว่าคุณท็อปนะฮะ เอ่อ
ครับ
เรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุ
ครับ
ชาวราศีตุลเนี่ย
อืม
ดูแลดาวประจำตัวไม่ได้มีมุมอะไรนอกจากกล้ามเนื้อตึงเกร็งปวดเมื่อยธรรมดาก็ต้องไปนวดไปนวดฝังเข็มไปนวด
อืม ครับ
แผนโบราณนะออกกำลังกายบ้างยืดเอาละต่อมาในเรื่องราวของชีวิตที่จะเป็นมงคลเสริมชีวิตผมแนะนำ
เออ ครับ
สุดยอดสีผึ้งสยามตลับสีฟ้า
อืม ครับ
นะครับ